อิ่มแล้วเหรอกินข้าว โอ้ขึ้นมาสูงแท้ลูกล่ะจ๋าลูกจ๋าซินนี่อิ่มหรือยังคะ อิ่มหรือยังคะลูกหืม เปล่า หนูอิ่มหรือยังลูก อิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้วต้องไปแปรงฟันได้ป่ะเนี่ย อิ่มแล้วต้องแปรงฟันได้ไหม มาหอมหน่อย หอมหน่อยลูกหอมหน่อย จุบจุบกันซินี่ จุบกันเร็ว หนู ให้มาม่าหอมหน่อย หนูให้มาม่าหอมหน่อย มาจูบกันเร็วอืม อืมจูบกับแม่หน่อยเร็ว ออกไปไม่ได้ดอกลูกมันหนาว หนาวค่ะ หนาวหลาย มันสิบ่สำบาย ออกไปบ่ได้ดอกลูก อืม อู้ เข้าไปในนั้นนะ เข้าไปรีแม่ทำไม ออกมา ไปเดี๋ยวแม่หวีผมให้ลูกไป หวีผมกับมาม่านะ อืม ซินนี่ ซิดนีย์ โอ้ย ซิดนีย์ กินข้าวอิ่มหรือยังลูก อิ่มแล้วเหรอ กินข้าวกับอะไร กินไก่ตุ๋นเหรอลูก แซ่บบ่ อืม ไปหวีผมไหมหวีผมกับแม่ไหมลูก ซิไปหวีผมไหมคะ จะไปใส่ล่ะ ออกไปบ่ได้ดอกมันหนาว ออกไม่ได้ดอกลูกมันหนาวนะคะ นะ ออกไปไม่ได้ดอกมันหนาว ต้องอยู่ในบ้าน อืม อยู่ในบ้านออกไม่ได้เดี๋ยวไม่สบายลูกนะ อืม อันนี้ปลาตัวบักไงนึงลูก ออกไปบ่ได้ดอกลูกหลามันหนาวสิบ่สำบาย อืม อืมอืม อยู่คฤหาสน์หลังเบ้อเร่อเลยเนี่ยซินี่นี่ ใช่ไหมลูก ซินี่อยู่คฤหาสน์หลังเบ้อเร่อเลยเหรอลูก โอ้ยของเล่นเยอะนะเราอ่ะหึ ซิดนีย์ ซิดนีย์คะ ซิดนีย์คะ ซิดนีย์ของมาม่านี่ อุ้ย อุ้ย มากอดกันเร็วกอดกันกอดกันกับมาม่า หนู กอดกับแม่เร็ว ซิดนีย์ ซิดนีย์กอดกันกับมาม่า ปลาอีหยังนี่ โอ้ยปลาขาวสมบัติซินี่ ขี้แตกใส่แตกเบิ้ลละกัด อุ้ยกัดใส่ปลาขาดหมดเลย งอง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 อันนี้ก็ปลาอีกตัวหนึ่งปลาซิดนีย์ โอ้อันนี้อย่างนี้อันนี้ลิง ที่นี่บังลิงกอกนี่มาเบิ่งนี่ไหม นี่มานั่งกับมาม่าไหมคะ นอนลงตรงนี้ลูกตึ้งตึ้งตรงนี้ อืม นอนลงค่ะนอนลง นอนกับมาม่าอืม อืม นี่แหละแม่ชอบให้หนูอยู่ตรงนี้กับแม่นี่แหละ อืม คิดถึงแม่ไหม ที่นี่คิดถึงมาม่าไหมคะ ที่นี่คิดถึงมาม่าไหมคะ อุ้ยคนเก่งมานอนกับแม่ คิดถึงแม่ ใช่ไหมลูก ที่นี่คิดถึงมาม่า มาม่าก็คิดถึงซิดนีย์ อืม อืมอืมอืม จ๋าลูกจ๋า อืม อืม ที่นี่ของแม่ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก อืม หนาว อุ้ยมันหนาวมันหนาว อากาศมันหนาวแล้วสินี่ ที่นี่ต้องดูแลสุขภาพนะลูกนะ จะไปไหนอยู่กับมาม่านี่อืม ไปไหนคะ อยู่กับแม่ ที่นี่แม่รักแม่เหรอ อืม รักแม่หรือเปล่า รักแม่อืมรักแม่ก็อยู่กับแม่นะลูกนะ รักมาม่าจ้ะ จูบกันนะ จูบกับแม่ อืมไอหมาของแม่ไอหมาของแม่ อืม